โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับนี่ผมไซโคนแล้วก็พี่ปาราฟาเอลนั่นเองนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ <laughs> ตกตึก The Series ครับผมไม่ใช่ครับ <laughs> ตกแล้วหนึ่ง โอเคมาทุกคนครับก็สวัสดีทุกคนนะฮะปาสำหรับซีรีส์นี้มีชื่อว่าอะไรทุกคนอาจจะรู้จักนะฮะเอาชีวิตรอดบนเกาะสูงจัดจ้านี่นะฮะบนเกาะลอยฟ้าสูงจัดจ้านี่นะครับเออสัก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 ชื่อนี่นะฮะก็กลับมาแล้วสำหรับซีรีส์ที่เกี่ยวกับเอาชีวิตรอดแบบว่าบนเกาะลอยฟ้าสูงจัดจ้านั่นเองนะฮะก็ใครชอบซีรีส์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด
ค่ะ
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ อี พี ต่อไปด้วยกันนะครับนะฮะ
พี่แซมทำไม
อีพีหนึ่งปารู้เปล่าว่า อี พี หนึ่งมันเกี่ยวกับอะไร อี พีหนึ่งนี่ก็บอกว่าดูครับดู
ฮะ
map สิฮะอันนี้เป็น map ที่ผมซื้อมานะทุกคนครับปาเห็นไหมเกาะความจริงปาเกาะไม่ได้มีแค่นี้รู้ไหมทุกคนก็คือเราอ่ะมันเป็น map ของเขานะทุกคนครับเอาเอาตกไปทำไมอ่ะเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังปาครับ
ฟักมือ
คือเราต้องไปเกาะเกาะข้างหน้าเราทุกคนเห็นปะอ่ะเกาะสีส้มก็ได้อ่ะทุกคนแล้วพอเราไปเรื่อยๆมันก็จะ generate map อ่าตอนนี้ผมปรับมุมมองไกลนะไม่ใช่มองใกล้นะครับเดี๋ยวมันจะโหลด
อ๋อ
map เองแบบเป็นระบบของเขานะครับไม่ใช่เกี่ยวกับเกมนะเข้าใจไหมโอเค
เอาปรับมุมมองไกลอ่ะน้องต้องปรับปะ
ใช่อันนี้มุมมองไกลอยู่แล้วไม่มันเป็นระบบเขานะฮะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างให้ดูเดี๋ยวพาไปนะโอเคของที่เขาให้เรามานี่มันก็เหมือนเดิมนะพี่ปานะก็คือเราต้องทำนี่ทำนู่นทำนั่นนะฮะทุกคนครับมาทุกคนครับผมได้เลยนะฮะทุกคนคิดว่าทุกคนอยากให้ผมเนี่ยทำไอคลิปเอาชีวิตรอดไอเกาะลอยฟ้าสูงจัดจานนี่ถึง
อ๋ออ๋อ พี่แซมทำเลย
อี พี เท่าไหร่ทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์นะฮะไอที่แบบเก่า
คิดว่าจบไหม
เออพี่ว่าน่าจบเพราะว่าแบบเก่าอ่ะไอที่ไอที่ไอที่ไม่ได้ทำต่อเพราะว่ามันหายไปนะแบบเก่านะเลยไม่ได้ทำต่อนะครับเออไอเอาชีวิตรอดสูงจัดจาน อี พี ก่อนนะฮะแบบเขาก่อนมันแบบพังนะครับไอแบบหายทุกคนง่ายๆเลยนะฮะโอเคประมาณนี้พี่ปาปาเอ่อพี่ว่าปารอ sapling drop หน่อยเดี๋ยวพี่พี่ทำอะไรดีอ่ะพี่คิดไม่ออกอ่ะตอนนี้พี่ sapling drop เหรอใช่แล้ว
ขุดดินขยายที
ขุดดิน่ขยายที่ได้ได้หินมากกว่าเอาหินไหมความจริงเราไม่น่าขุดต้นไม้เร็วเลยนะทุกคนครับมาเดี๋ยวไม่เป็นไรฮะ
เอ้ยไม่ต้องขุดดินหรอกเพราะว่า
ได้เลยขุด
ก็หรือว่าขุดเอ้ยไม่เอาไม่ต้องขุด
ขุดอ่า เราไม่มีที่ขุดที่มันเป็นในนั้นนะทุกคนครับก็เลยนะเอ่อ pickaxe ต้องทำ pickaxe ก่อนนะมังกรครับอันแรกเลยใช่ครับทำ pickaxe ก่อน
เหรอ นี่นี่ข้างล่างมีเหล็กนะ
ใช่แล้วพี่เห็นแล้วเมื่อกี้ทำ pickaxe ก่อนนะทุกคนครับมาทุกคนคิดว่า อี พี นี้จะมีสักกี่ อี พี ทุกคนนะน่าจะเยอะนะดูทรงมาเอานี่ออกไหมไอไอเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยหรือว่านี่ทิ้งไว้ไอนี่ทิ้งไว้ก็ได้ต่อไปเราต้องทำทำไงนะพี่ลืมแล้วต้องเอาเราต้องอุดตรงนี้อุดตรงนี้ทิ้งนะครับตรงอ่ะตรงนี้ทิ้งนะฮะโอเคแล้วก็ขอกินพื้นที่มาตรงเอาไปตรงนี้นะฮะตรงนี้มาโอเคแล้วก็เอาวางลาวาใส่อย่างนี้
โอ้พี่แซมอ้วนเกินอ่ะมันอึดอัดเกาะมากเลย
เออใช่ป่ะ ชึบ เฮ้ยเป็นไงโอ้โหโคตรเท่บอกพี่อ้วนเลยเดี๋ยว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 ตบเดี๋ยวตบตกนะฮะเดี๋ยวตบก็เป็นตบตกหนึ่งซีรีส์นะฮะพี่ปาไม่นะกล่องครับไม่อย่าอย่าไม่
เอา
มันไม่อีกแล้ว
เอาเอาพี่แซมซุ่มซ่ามจริงพี่
มันไม่อีกแล้ว ไม่ไม่อีกแล้ว ไม่อีกแล้วมันไม่อีกแล้วทุกคนครับมาเอ้ยมันไม่อีกแล้วไม่อีกแล้ว
เดี๋ยวน้องคอยดับไฟให้แถวนี้ก็ได้วะ
อะไร อย่าอย่าไม่ขอร้องอย่าไม่นะฮะปาปายิงไว้อย่าให้มันไหม้นี่นี่แล้วก็ต้องเอา
อาจจะ
slab มาอย่างนี้นะทุกคนนะเพราะคราวก่อนเนี่ยผมจำได้นะฮะผมได้ทำการวางกรอบเป็นในนั้นเนาะเป็นแบบเป็นบล็อกนะครับมีหลายคนบอกว่าพี่ครับทำเป็น slab มันน่าจะแบบว่าโอเคกว่านะหลายๆอย่างนะครับ
ใช่สลับใช่ไง
ใช่ เฮ้ยปาเอ่อ
เราจะได้มาปรับปรุงไงเราฮะ
พี่เห็นไก่ตกไปข้างล่างด้วยนั่นอะไก่ครับทุกคนเห็นไก่ปะใช่ฮะไก่ตกไปข้างล่างนะครับเอาชีวิตรอดบนเกาะลอยฟ้าสูงจัดจ้านปาพี่อยากรู้ว่าของมันตกไหมน่าจะไม่ตกนะรู้สึกพี่ปรับไว้นะฮะโอเคมาต่อครับผมคุณตองคุณหินต่อ
ไก่บิน เหรอ อ่านี่พวกไม้พวก sapling คือน้องรอ
ใช่แล้ว
sapling ตกคือน้องน้อง
sapling ตอบคืออะไรฮะบอกภาษาอังกฤษฮะภาษาไทยว่าอะไรฮะ sapling ต้นไม้อ่อน
ก็
ต้นไม้อ่อน
ต้นไม้อ่อนนั่นแหละยอดอ่อนต้นไม้
ต้นไม้อ่อนต้นต้นไม้กากทุกคนครับต้นไม้กากต้นไม้อะไรฮะต้นไม้อ่อน
เหมือนเมล็ดต้นไม้อะไรพวกอย่างนี้แหละ
ปลามันคือต้นไม้อ่อนต้นไม้กากไงต้นไม้อ่อนอ่อนแออ่อนแออ่อนแอก็แพ้ไปตกไหมเนี่ยตกไหมเนี่ย
เอ้ย นั่น
ตกไหม
ห น้องไม่เล่นกับพี่อ่ะ
น้องน้องแม่น้อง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 ได้
น้องไม่เล่นละ
sapling ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ได้ได้ได้สาม
โอ้ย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 
<laughs> พี่แซมร้อนแรง
โอ้ยลงน้ำลงน้ำลงน้ำอะไรวะ
พี่แซมร้อนแรงหนังไฟเออร์
ไม่ครับพี่ไอที่พี่ร้อนแรงนี่ไม่ใช่อะไรนะเล่นมุกแป๊กเกินนะครับร้อนแรงป้าพี่อยากได้ไปเกาะสักเกาะหนึ่งอ่ะเกาะไหนดีอะทุกคนครับอยากให้ทุกคนได้เห็น
โอ้ย เหรอ อุ้ยอุ้ยพี่
เกาะเฮ้ยเกาะนี่ไหมตรงนี้มีทองฮะมี red เออมี redstone ด้วยแล้วเกาะบนหัวเราที่มี creeper อยู่ข้างบนน่าใจนะฮะไปเกาะบนหัวเราก็ได้นะทุกคนความจริงอะมา
โอ้ พี่แซมแต่น้องอยากไปเกาะส้มน่ะ
โหต่อ เกาะส้มไหนพี่อยากไปเกาะบนหัวเราอ่ะบนหัวเราอ่ะน่าจะไปง่ายเห็นปะถ้าเราไปบนหัวเรานี่เออไม่ตอนนี้เออใช่มันอยู่ข้างๆไงถ้าเราไปเกาะข้างๆปุ๊บมันจะขยายขยายต่อเกาะต่อไปทุกคนครับเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนได้ดูนะฮะว่ามันเป็นระบบของเขาจริงนะฮะไม่ได้เป็นเกี่ยวกับเกมผมนะฮะที่ผมมองมองไม่ไกลอะไรนี่ไม่ใช่นะฮะเป็นระบบของเขาจริงๆนะครับอืมบอกเลยทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์นะฮะมีสักกี่
บนหัวบนหัวเราเหรอ
อี พี ดีผมว่าถ้ามีสักร้อยล้าน อี พี นะนี่กำลังดี
ร้อยล้าน อี พี เหรอ
ใช่ฮะไม่ต้องทำเลยนะฮะทำทำแต่ Minecraft เนี่ยฮะร้อยล้านอีพีเนี่ย
แล้วน้องจะทำอะไรเนี่ย
น้องเหรอน้องน้องน้องปลูกต้นไม้ไงน้องไม่ปลูกต้นไม้เลยอ่ะปลูกต้นไม้ก่อน
เออ ไม่เดี๋ยวน้องต้องหาที่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกแล้ววะโอ้ยแต่พี่ชอบ Minecraft ในในนี่มากเลยนะมันดูลื่นมากเลยนะดูลื่นแบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
เดี๋ยวโอเคปลูก ปลูกปลูกใช่มันดู smooth ตาใช่ไหมล่ะ
น้องปลูกข้าวไหมพี่มีนี่ให้เอาไปนี่เอาไปเผื่อจะปลูกข้าวนะฮะ
พี่ที่ในการปลูกข้าว
อ๋อนี่ไงตรงนี้ไงข้างๆเนี่ยดอกไม้เนี่ยเก็บไว้เนี่ย
หนู โอ้พี่แซมพี่แซม
อะไรเฮ้ยผมว่าผมว่าผมต้องเอานี่อุดลาวาแล้วทุกคนนี่นี่เอออุดไว้เลยแล้วกันนะจัดไว้โอเคทุกคนนะป้าอย่าเผลอเอาไปอุดอุดเอาเอาไปอุดลาวานะเว้ยมีแค่ถังเดียวในโลกนะเว้ย
พี่แซมน้อง ไม่เจอเมล็ดข้าวเลยอ่ะน้องว่าต้องไปหา sapling ที่เกาะอื่น
มันเรียกข้าวเหรอ เรียกข้าวพี่พี่เนี่ยพี่มีพี่มีต้องหกอันเนี่ยเอาไปเนี่ยเอาไปมันให้เขาให้มาในกล่องเฮ้ยอะไรขึ้นแจ้งเตือนแจ้งเตือนรัวๆเลยวะเนี่ยมาครับทุกคนครับวางต่อไปฮะอะไร
พี่แซม อย่าเหยียบนะ
เหยียบอะไรเหยียบข้าวนะพี่เคยเหยียบไหมครับผมไม่เคยเหยียบทุกคนครับมาทุกคนผมอยากไปเกาะข้างๆอ่ะไปเราไปเกาะข้างๆดีกว่าไปทุกคนครับพี่ปาเดี๋ยวพี่ต่อไปนะ
เดี๋ยว
อย่างงี้ทุกคนอันนี้คืออะไรอ่ะปานี่มันคือแตงโมไหมเนี่ยเนี่ยแตงโมเนี่ยขุดได้นะพี่เต้พี่เต้ขุดพี่เต้
พี่ ต้องการที่อ่ะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเออขุดขุดขุดหน่อย
อาเชิบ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 นี่นี่อาเชิบนี่ครับวางไปครับวางไปฮะขึ้นไปฮะนี่ครับผมวางขึ้นไป
โอเคใส่ไว้ในกล่อง เออน่าจะทำไอ้นี่
เชิบเชิบ พี่กำลังขึ้นไป
น่าจะขยับกล่อง
พี่กำลังขึ้นไปเกาะข้างๆปาคิดว่าไอ้ creeper ตัวนี้มันจะระเบิดใส่เราไหมทุกคนคิดว่ามันระเบิดใส่เราไหมฮะมองอะไรมองอะไร
มันมองหน้าพี่แล้วก็จะระเบิดเฮ้ยว่าไงเพื่อน
มองอะไรมองอะไรครับมองอะไรเพื่อนเออมองอะไรเพื่อน อี พี หน้าเดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างบ้านนะ อี พี นี้ขอสำรวจกันแล้วกันนะครับ อี พี แรกแน่นอนครับผมนะทุกเอาชีวิตรอดครับผมนะต้องสำรวจก่อนนะครับซีรีส์นี้ผมคิดว่าผมจะลงทุกวันพฤหัสนะครับไอ้ที่ลงวันจันทร์วันนี้เพราะว่าไม่ใช่อะไรทุกคนครับผมแบบทุกคนวันหยุดใช่ไหมล่ะกลัวทุกคนไม่มีคลิปลงไงไม่มีคลิปดูนะฮะเลยลงวันจันทร์แทนแล้วกันนะครับใช่ไหมพี่ปานะฮะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ขอพี่พี่ลงวันจันทร์ของพี่ปาก็น่าจะลงวันจันทร์เหมือนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ
นั่นแหละลงตามๆกันกับพี่แซมนั่นแหละ
เอาชีวิตรอดบนเกาะสูงจัดจ้าสูงจัดจ้าใช่ฮะผมคิดว่าผมจะลงทุกวันพฤหัสนะครับไอเนี่ยตั้งแต่อาทิตย์หน้าแล้วกันอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเผื่อๆก็อาทิตย์นี้พฤหัสได้ดูอีกทีหนึ่งใน อี พี สองอาเชิบอาเชิบก็ลงวันต้องลงพฤหัสนะพอทุกคนได้เห็นคลิปนี้ปุ๊บนะฮะแปลว่าโลกมนจะมาเลยนะฮะประมาณนี้
เอะ แซมมีไม้ไหม
นะไม้หรอไม้พี่ไม่มี
ไม้ ใช่หรือไม่ก็ stick อะ
สติ๊กได้ไอ้ทุกคน
stick มีปะเอา stick มาหน่อย
เดี๋ยวนั่นทำไมตัวไอ้นั่นเนี่ยทุกคนเห็นบ้านนี่เห็นไหมไปเห็นไหมเนี่ยเกาะมัน
เฮ้ย gen generating อะไรเนี่ยอ๋อมัน generate เอง
ใช่ คือถ้าเรา ใช่แล้วคือเกาะเนี่ยมันจะมีเกาะไม่มีสิ้นสุดนะครับทุกคนครับคือเนี่ยมันสามารถเราไปได้เรื่อยๆเลยเห็นปะก็คือบอกแล้วเมื่อกี้ทุกคนเห็นเอฟเฟกต์ไหมก็คือพอเราถ้าเราไปเกาะนู้นอ่ะเดี๋ยวมันก็จะขยายเกาะไปเรื่อยๆให้เราเห็นได้เพิ่มมากขึ้นนะครับทุกคนมุมมอง
เอามา
อะไรอะไรอะไรเนี่ยโอ้ยมาต้นนี้พี่ไม่อยากตัดเลยอ่ะพี่กลัวจังเลยเ
stick
อาไป stick เอาไปเอาไปนี่ปลา
stick stick now thank you
เกาะนี้น่าไปมากเลยเกาะส้มๆอ่ะเป็นว้า
พี่แซมพี่แซมคิดทำไม
พี่ตกใจ ทุกคนแล้วผมตกใจจะตกแล้วจะตกเมื่อก่อพังเลยเสียดายดีน่า
หนีพี่แซมดีกว่า
เออ
พี่แซมตัวอันตราย
ไม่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 ลืมไปเลยว่า creeper อยู่อย่างนี้นี่หว่าไอ้ตรงนี้มีน้ำด้วยพี่คุณครับถังน้ำผมเอาเก็บถังน้ำมา
เอาน้องก็นึกว่าพี่พี่พี่แซมจะตี creeper ตกไปแล้ว
ยังเลยพี่ลืมเออถังน้ำก็สวยนะเฮ้ยปลา
พี่แซมจะถนอมมันไว้ทำไม
ข้อดีทุกคนข้อดีฮะมาดูดิเห็นไหมมันดูเหมือนเกาะที่เป็นน้ำตกนะฮะเออข้อดีไหมนี่พี่ได้พี่ได้
อ้าว
sapling มาได้ปลานี่ sapling เป็น dark oak ครับอะไรอ่ะน้องมาครับอะไร
น้องคราฟผิดอ่ะ <laughs> น้องก็คราฟ
พี่มีอีกพี่มีเอาไป
ขวานไม้อ่ะ
เดี๋ยวพี่ต้อง craft อะไรต่อครับทุกคนนะนี่ผมได้ถังน้ำมาปลาแล้วทำทำน้ำ infinity ไหมทำเพิ่มได้เนี่ยเออทำดีกว่าทุกคนครับมาเดี๋ยวพี่ขอทำถังน้ำ infinity ก่อนนะฮะ
ทำทำน้ำ infinity อ่ะ
อีพี หนึ่งเนี่ยทุกคนคิดว่าเอาชีวิตรอดคลิปหนึ่งนะครับทุกคนอยากให้มีกี่นาทีนะทุกคนนะที่ผมคิดไว้นะเต็มเต็มที่ประมาณ
พี่แซมน้องจะตัดไม้
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีกำลังดีนะพี่ปาเนาะคลิปหนึ่งนะฮะทุกคนอยากให้มีถึงกี่นาทีก็สามารถบอกได้นะครับเดี๋ยวคนมีคนบอกแน่นอนพี่ครับชั่วโมงหนึ่งนะฮะไม่ทำนะฮะชั่วโมงหนึ่งไม่ไหวฮะ
ใช่ โอ้ชั่วโมงนึง โอ้คอแห้ง
เออคอแห้งครับทุกคนครับผมนี่เสียงแหบเลยนี่ปาพี่พี่มี
แห้งแห้งแน่แห้งแน่แน่
trick เว้ยนี่นี่พี่ผมมี trick อย่างนึงทุกคนครับนี่นี่ผมอยากผมต้องวางดินตรงเนี้ยเป็นบล็อกไม้นะทุกคนนี่เวลาเราขุดก็จะขุดง่ายขึ้นนะอย่างเงี้ยเห็นไหมขุดง่ายขึ้นนะเป็นไงโอ้เราจะแบบกดคลิกซ้ายค้างไปเลยก็ได้นะฮะว่าว่างๆเดี๋ยวผมจะทำ
พี่แซม
auto แบบ auto ฟาร์มหินไว้นะว่าไงพี่ปา
น้องน้องตัดไม้ต้นนี้นะ
ไหนต้นไหนต้นนี้หรอตัดตัดจริงหรอพี่ว่าพี่เก็บไว้มันสวยดีอ่ะพี่มี
ตรงเนี้ย
dark oak ด้วยตอนเนี้ยทำ dark oak ไม่ดีกว่าเหรอนี่พี่มีที่ปลูกต้นไม้นี่น้องไปขุดดินมาสักสักสองสามสองสามบล็อกนะสองบล็อก
โอ้ยน้องก็เดินขึ้นลงอยู่ตรงนี้แหละอะ
<laughs> น้องไปขุดดินมาสักสองบล็อกพี่จะขยายเกาะเราก่อนนะเฮ้ยเกาะข้างล่างเรามีทองด้วยน่าไป
สักสองบล็อก
มีเกาะมีหินมีทุกอย่างเลยทุกคนครับ
เอาดอกไม้มาเอาดอกไม้ตกเฉยเลย
นั้น ทางนี้ตรงนี้จะเป็นจุดทางลงไปเอาของแล้วกันนะทางจุดลงไปแบบว่าไปด้านล่างแล้วกันทุกคนครับนี่ครับเราจะแบบว่าทำเป็นบันไดรอบเกาะนะฮะอย่างนี้โอ้โคตรสวยฮะเป็นไงฮะทุกคนบอกเลยว่าเกาะเราเนี่ยแน่นอนครับผมทุกคนสวยแน่นอนครับทุบออกทุบออกตรงนี้ตรงนี้เอาแบบให้มันเป็นบล็อกบล็อกชั้นเดียวพอ
อุ้ยน่ากลัว
นี่บล็อกชั้นเดียวอย่างนี้เออสวยงามพี่ปาสนใจมาขุดบล็อกดินใต้ล่างหรือเปล่าตรงนี้ไปเต็มเลยเนี่ยเฮ้ยมีฐานด้วยทุกคนฮะปาเห็นวัวปะเราห้ามฆ่าวัวทุกคนครับต้องทำฟาร์มนะฮะผมไม่รู้ว่าใน
จะตกตอนไหนก็ไม่รู้ นะเดี๋ยวน้องขุด
Skyblock อันนี้มีทั้งหมดกี่เกาะนะรู้สึกว่ามันจะมีไม่สิ้นสุดนะครับผมไม่รู้ว่าคนไทยเนี่ยคนทำมาเยอะกันยังหรือยังนะผมแต่ผมว่าผมว่าผมเป็นคนนึงที่ทำนะฮะตอนนี้นะฮะคนไทยอาจจะมีคนทำเยอะเป็นไรพี่ปา
ข้างล่าง จะตก
ปามีแมงมุมกำลังจ้องหน้าอูตรงนั้น monster เต็มเลยอ่ะตรงนั้นน่ะผมว่าผมต้องขุดหินเพิ่มทุกคนครับทำน้ำ
โอ๊ยโอ๊ย
infinity ก่อนดีกว่าทุกคนครับนะฮะง่ายกว่าเยอะนะตอนนี้ไปครับขุดไปฮะ
คลิปนี้มีเสียงกรี๊ดก็ขออภัยนะคะ
โอ้โหเต็มไปหมดฮะตอนนี้ฮะเสียงกรีดหนึ่งสองสามอุ้ยสี่ไม่พอครับทุกคนครับขาดอีกเอ่ออีกหนึ่งอีกหนึ่งกับเอ่อสามสี่ห้า
กลับบ้านมาแล้วจ้า
วันดีเฮ้ยเดี๋ยวผมใช้ slab ก็ได้นี่หว่าเนาะ slab ง่ายเยอะเลย
ไหนเอาดินปลูกต่อจากตรงไหน
เออใช้ slab เดี๋ยว
อันนี้ลงไปข้างล่างใช่ไหม
ดินเอ่อใช่ใช่ลงข้างล่างพี่ว่าลงมาหาของอย่างเดียว
ไปไปปลูกข้างล่างไหม
นี่อย่างงี้ เชือก ไม่ไม่ต้นไม้นะต้นไม้พี่อยากปลูกพี่ว่าจะทำกรอบเพิ่มปะหรือว่าทำกรอบนู้นดีต้นไม้หรือไงวะคิดไม่ออกเลยนึกว่าตรงนั้นตรงนั้นมีมีโจรด้วยเหรอใช่ไหมนั่นโจรแล้วก็มีเพชรด้วยมีเพชรด้วย
ใช่โจรโจรหกขา
มีเพชรด้วยมีเพชรด้วย
อ่าโจรหกขาอ๋อไหนโจรไหนไม่เห็นเลย
ปลาลบหน่อย นู่นน่ะโจรอยู่นู่นไกลๆเลยนู่นน่ะโคตรไกลเลยใช่แล้วปลาต้นไม้ปลูกที่อื่นไม่ได้เหรอคือหนึ่ง
เหรอ ฮะ
ต้นไม้เอาปลูกตรงนี้เอาตรงนี้เอาตรงนี้
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวน้องเอาทำทำที่ขุดหินก่อนน้องจะขุด
มันบังบัง บังบังเกษตรกรการทำฟาร์มพี่เอ้ยขอโทษทีโทษที
อ้าย น้องตกใจนึกว่าอะไรยิงน้องนะ
มี มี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 คนตีมีคนตีเมื่อกี้เห็นมาเห็นตัวหนึ่ง
เราเห็น
ใช่ละเห็นตัวหนึ่งใกล้ตัวไง skeleton ยิงมาเมื่อกี้ถามคนดูดูนะฮะ
อยู่ใกล้ตัวยิงน้อง เออไม่น้องไม่เชื่อหรอกพี่แซมโกหก
นี่เอ้าน้ำหายเฮ้ยโอ้ระวังตรงนี้ไม่ได้ทุกคนครับนี่ระวังตรงนี้ไม่ได้นะทุกคนครับเออเราต้องวางตรงนี้เออวางตรงนี้ได้ไหมเอ้ยตรงวางอย่างนี้ได้เหรอไม่เอามันไม่สวยทุกคนนะครับนี่วางงี้ปะเฮ้ยวางงี้เออโอเคสวยนะฮะตรงนี้มาแล้วอุดตรงนี้ทิ้งโอ้อย่างนี้ก็ได้นะฮะโอเคแล้วก็เอาน้ำตรงนี้มาเอาน้ำมาตรงนี้โอเคโอเคเรียบร้อยฮะไปบัวตกเออแล้วก็วางตรงนี้นะฮะทุกคนต้องวาง
น้องขุดข้างล่างละ
slab หนึ่ง slab หนึ่งอันแล้วก็ตรงนี้อ่าครบสวยงามเรียบร้อยฮะ
ข้างล่างมีครูเดี๋ยว
โอเคตอนนี้เราได้น้ำ infinity แล้วทุกคนครับแล้วก็วางตรงนี้แล้วก็วางตรงนี้โอเคสวยงามนะตอนนี้
อ่ะเฮ้ยพี่แซมพี่แซมพี่แซมจะทำร้ายน้องเหรอน้ำมันผลักน้องเกือบตกเนี่ยฮะ
ฮะ จริงเหรอต้องอยู่ข้างล่างเหรอปาระวังนะนะโพดทองเลยอะเหล็กต้องดูดีว่าข้างล่างเนี่ยมันมีทางแบบว่ามันเป็นมันเป็นเขาเรียกไงนะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะแปลว่าพอขุดเหล็กปุ๊บแล้วมันร่วงลงไปเลยประมาณนี้นะระวังด้วยปลาปลาขุดบล็อกทำไมทำไม
นี่ไง ฮะ
น้องอย่าขุดบล็อกไม้ตรงนี้บนหัวน้องอะพี่เอาเอาฟาร์มพังเลยตรงนี้อ่ะ
ทำไมอ่ะ เอ้ยเอ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่ลาวาลาวาลาวา
เจออะไรเจออะไรเจออะไร น้องน้องน้องก็คือน้องคือน้องขุดลาวาใช่ไหมถูกต้องเฮ้ยผมผมจมดินนะทุกคนนะโอ้ อี พี แรกนี่คือเราแน่นอนครับผมนะการ อี พี แรกของเรามันคือการฟาร์มทำฟาร์มทุกคนครับทำการฟาร์มฟาร์มฟาร์มหินนะฮะตอนนี้
มันอันตรายจังเลยวะ
ใช่แล้วใช่แล้วอันตรายจัดจานนะฮะอะไรจัดจานก็เหมือนชื่อชีวิตเอ่อชีวิตรอดเรานะฮะชื่อซีรีส์ว่าเอาชีวิตรอดบนเกาะสูงนะก็อันตรายจัดจานเลยนะฮะทุกอย่างครับผมอันตรายหมดนะไปขุดต่อครับทุกคนนะขุดต่อไม่รอแล้วนะนะฮะโอเคผมต้องเอานี่มาผมอยากไปเกาะข้างๆว่ะเดี๋ยวไปดูเกาะหนึ่งอะเกาะเนี่ยเกาะไอ้เกาะส้มๆอะทุกคนครับเฮ้ยเดี๋ยวไอ้แมงมุมผมเห็นแมงมุมมันขึ้นมาเมื่อกี้ทุกคนครับกินขนมปังก่อนละกันหิวหิวหิวอะไรมองอะไรไอ้แมงมุมตัวนี้มันฉลาดทุกคนครับมันตกไปหลายรอบไปนะเออมันก็ขึ้นมาได้หลายรอบเลยนะครับเราไปเกาะไหนดีทุกคนครับเกาะเกาะนี้แล้วกันนะผมว่าเกาะข้างๆฝั่งนี้น่าจะโอเคกว่านะครับโอเคมาจากตรงนี้โอเควางไปครับทุกคนแล้วต่ออย่างนี้ก็ได้นะง่ายกว่าเยอะเลยครับทุกคนเชิบเชิบ
เออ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  เดี๋ยวนะเราต้องทำเพื่อความมีระเบียบเรียบร้อยนะคะ
เชิบ เชิบ มีระเบียบเรียบร้อยนะต้องตกดินได้เรียบร้อยว่าไงซอมบี้
เรียบ
มองอะไรจ้าน้องชายมองอะไรจ้าวางนี่ก่อนโอเควางนี่เชิบเชิบเป็น
ร้อย อ่า
slab อย่างนี้โอเคสวยงามมองไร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 นี่ลวงหนึ่งครับผมทุกคนครับ
โอ้ยโอ้ย ถ้าสมมติเอาบล็อกไม้ไปอุดลาวานี่มัน
ไม่ดีเลยฮะไม่ดีอย่างยิ่งนะฮะไม่ดีอย่างยิ่งเฮ้ยไปปลาพี่เห็นปลาด้วยทำไมตรงนี้มันมี monster เต็มเลยทุกคนครับ
เดี๋ยวนะน้องจะทำ
เฮ้ยตรงนี้มี emerald ฮะตรงนี้เดี๋ยว emerald อะไรทำไมผมอ๋อมืออ๋อมานานมานานตกใจนะฮะเฮ้ยแบบไม่เห็น generate เลยมันจะ generate ยังทุกคนครับจะเห็นมันจะ generate อะลองเดินไปอีกนิดไหมเชิบเชิบเชิบ generate แบบได้ไหมอย่าดูกล่องข้างว่ากล่องต่อไปมีอะไรอะใช่ปะ generate ยังยังไม่ generate ฮะเราต้องไปเกาะฝั่งนู้นแน่เลยทุกคนครับ
โอ๊ยพี่แซมต้องใจเย็นๆสิ
นี่ generate ไม่พี่อยากเห็น generate ไว้แบบต่อไปมันเป็นไงไงแต่แบบน่าสนใจอะไรเงี้ยนะแต่ผมว่าแบบเนี้ยมันเป็นเกาะเยอะมากเลยนะที่ผมเห็นปกคลิปเขานะฮะเป็นเกาะที่แบบว่าแทบไม่มีที่สุดครับทุกคนครับคือเหมือนม้าคอยาวเลยนะม้ายาวแบบไม่มีที่สุดอะไรประมาณเนี้ยพี่อยากเห็นนะเดี๋ยวพี่จะลองไปดูพี่จะลองไปดูแล้วใครมันเอาหินเปลี่ยนตรงนี้นะผมผมต้องขึ้นขึ้นลงลงตลอดเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยปลาปลาชิบหายละอ่ะโทษทีพี่ตกหินมาข้างบนฮะเมื่อกี้ตกลงมาพี่จะเอาหินไปวางไปฝั่งนู้นต่ออย่าไปดูฝั่งนู้นแล้วใครมันเปลี่ยนไอ้ตรงนี้ผมมันเป็นหินวะผมเอาออกแป๊บนึงนะปลาเปลี่ยนตรงหินทำไมตรงเนี้ยนี่เอาเป็นหินอันนี้แทน
เอ้ยเฮ้ย เออ เออเออเออ เอามาเปลี่ยนเป็นหินนะ
นี่ เฮ้ยเดี๋ยวเอาเป็นไม้เอาเป็นไม้ตรงนี้เออโอเคสวยงามฮะขุดเลยขุดเลยข้างล่าง
โอ้พี่แซม ทำไมต้องเป็นไม้ตรงนี้อ่ะมันไม่สวย
มันจะขุดง่ายๆไงพี่จะกดคลิกซ้ายค้างเลยนะง่ายๆฮะเออขุดง่ายๆอะไรเงี้ยสวยงามกูขุดหินไวมากทุกคนครับอย่าให้เห็นหินมันบั๊กเหมือนไอ้เนี่ยไอ้อะไรนะเอาชีวิตรอดบนเกาะสูงจัดไปไอ้ที่มันบั๊กรัวๆปึ๊บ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 จำได้ปะนะฮะทุกคนจำได้จำได้นะเอาชีวิตรอดบนไอ้ไม่ใช่ไปบนเกาะยักษ์ดิเออบนเกาะยักษ์อะไวมากเลยทุกคนครับไอ้หินนะไอ้หินจำได้นะคราวก่อนนะกลับไปดูคลิปได้โอ้ยเดี๋ยวผมเห็นซอมบี้กำลังขี่แกะทุกคนเห็นเหมือนผมไหมใช่ฮะซอมบี้กำลังขี่แกะนั่นไงซอมบี้ขี่แกะเกาะสีส้มอ่ะลองดูดูลองสอดส่องดูนะ
อ๋อ ไหนอะ เอ้ย
ซอมบี้ขี่แกะฮะ
นอนน่ารัก
ใช่แล้วน้องเฮ้ยนี่ generate แบบแล้วทุกคน
Skyblock Generation
โอ้ gen generate แค่นี้อ่ะเราต้องไปใกล้กว่านี้ใช่ไหมเข้าไปฮะเข้าไป
อ่ะ
อี พี อื่นนะครับ อีพี
อ๋อโอ้นี่ไงเห็นละ
นี้เราสำรวจเกาะพี่อยากไปข้างล่างจังเลยข้างล่างมีอะไรไหมทุกคนครับมาดูกันเอ้ยนี่ผ้าคลุมฟรีนะไม่ต้องสนใจอะไรเออไม่มีอะไรแล้วนะเกาะเรานี่อุ้ยปลาเกาะดำๆนั้นน่าไปมากเลยเห็นปะ
ฮะ
เฮ้ยซอมบี้ชาวบ้านเต็มเลยเห็นไหมนู่นน่ะนู่นน่ะยืนกันเป็นกองทัพเลยสวัสดีเพื่อนเห็นปะ
อ๋อ
ใส่หมวกด้วยใส่หมวกแก๊ปด้วยทุกคนครับ
อันเนี้ยน่ะเดี๋ยวจะต่อทางเพิ่มข้างล่างนะจ๊ะ
เกาะ เออพี่ต่อพี่ต่อด้วยไปนะเชิญต่อนะฮะต่อทางเพิ่มเออตรงนี้มีฐานใช่ไหม
เราจะทำไงอ่ะ
ฐานตรงนี้
มันไม่สวยอ่ะหินอ่ะ
หินไม่สวยเราต้องเปลี่ยนหินไงเก็ตไหม
ใช่ถ้างั้นเราขุด
ใช่แล้วเอาลงกว่านี้ไหมลงกว่านี้ไหมลงกว่านี้ไหมข้างล่างข้างล่างลงได้อีกนะเห็นปะนี่นี่นี่ลงได้อีกทุกคนครับนี่
เอาเอาใช่เอาลงกว่านี้ดีกว่า ใช่ไปเอาลงกว่านี้
มาครับขุดหินนะฮะขุดขยายพื้นที่นะตอนนี้ขยายเกาะขยายโซนเกาะเออตรงนี้น้ำรั่วเราต้องอุดน้ำตรงนี้อ่ะบล็อกนี้อุดได้ป่ะบล็อกนี้เอาออกได้บล็อกนี้ออกได้ครับผมเรียบร้อยฮะ
งั้นน้องจะขุดทิ้งเลย
นี่ ขุดทางขุดทางขุดทางนะขุดทางตรงนี้ได้แล้วเหล็กขุดไปยังปะตรงเนี้ย
เหล็กขุดแล้วน้องเอาใส่ไปในกล่องละ
สวยครับผมสวยครับโอเคระวังนี่ครับวางนี่ไปวางพื้นนะฮะพื้นเราต้องเปลี่ยนอยู่นี้ครับผมเพราะว่ามันไม่สวยนะตรงนี้นะตอนนี้ต้องทำเฮ้ยตรงนี้มีทองด้วยฮะต้องเอาเอาเอาน้ำมาปลาต้องเอาเหล็กมานะพี่แอเหล็กมาทำพี่แอเหล็กนะฮะเพราะว่าไอ้พี่แอนี่ขุดได้ปะเอ้ยขุดได้ดิใช่ไหมหินขุดไม่ได้ไม่ได้นะฮะเอาเอาหินไปขุดทองไม่ได้นะต้องใช้เหล็กเท่านั้นรู้สึกใช่ไหมใช่ใช่ฮะผมไม่ได้เล่นมาครับนะผมลืมอุ้ย
เฮ้ยวัวตก
เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนเป็นตรงนี้รู้สึกตรงนั้นน่าจะมีกรง spawn วัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแต่ตอนนี้ตอนเช้าแล้วครับก็ตบโอ้ซอมบี้ตบตีกันเต็มเลยเอาตรงนี้ออกสวยฮะเชิบโอเคเออ
เอ้า
what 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 อะไรครับเนี่ยวางไปครับทุกคนที่
What
อี พี แรกมันก็
ขุดทองแบบนี้ไม่ได้
อี พี แรกประมาณนี้ทุกคนนะบอกเลยนะเป็นการขยายเกาะนะขยายเกาะแบบว่าให้เราอยู่กันง่ายขึ้นนะฮะประมาณนี้พี่ว่าพี่ต้องขุดหินเพิ่ม
พี่แซมอ้วนเกินต้องรีบรีบขยาย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนดูบูลลี่ฮะแต่ผมก็ไม่ได้อ้วนเฮ้ยเดี๋ยวระวังผมบั๊กอะทุกคนอ๋อมีคนอยู่ตรงนี้ระวังผมหายเลยเดี๋ยวนะ
พี่แซมทำร้ายน้องอีกแล้วน้องน้อง
ปลาละวาหาย
เอาหายไปไหน
ไม่นะเราต้องขุดตรงนี้ออกเดี๋ยวพี่ต้องเดี๋ยวผมต้องเอาหาลาวาเพิ่มทุกคนนะรู้สึกว่ามันจะมีลาวาทดแทนนะเดี๋ยวผมมาสักครู่นะครับมาทุกคนครับกลับไปแล้วฮะเมื่อกี้ครับผมได้ทำการแบบว่าเปลี่ยนให้เป็นลาวานิดนึงนะฮะเมื่อกี้มันมีรู้สึกมันจะมีตัวช่วยนะสักอย่างนะของ map เขานะโอเคไปปรับมาเรียบร้อยแล้วโอ้เกือบซวยเลยนะฮะเมื่อกี้หรือแปลว่าเราอุด slab ตรงเมื่อกี้นะฮะเลยโอ้โหโดนลาวาเลยเว้ยพี่ว่าเราเอาใบบัวออกก็จบแล้วนะ
โอ้ยน้องได้ น้องได้หินฟรีๆเลยเวลายืนอยู่ข้างข้างข้างพี่เนี่ย
จริงเหรอเอ้าแตกเลยเห็นไหมโอ้ยพี่ตกเอ้าเออพี่ลงมาข้างล่างแล้วป่าวสวัสดีฮะนี่ลงมาแล้วเฮ้ยป้ามันเป็นลิฟต์อย่างมันเป็นลิฟต์ที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะแม่พี่ครับมาแล้ว
คุณนะ อ่ะอ่ะ พี่แซมอ่ะ พี่แซมอ่ะเอ้า
ครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วเดี๋ยวเราต้องปลูกต้นไม้นะฮะปลาข้างบนต้นไม้พี่อยากปลูกต้นโอ๊กมากเลย dark oak กับ dark oak ผมปลูกตรงไหนดีทุกคนครับ
เนี่ยดาโอก็มี
ปลูกตรงไหนดีอะ dark oak อะต้องมาหาดินมาเพิ่มใช่ไหมดินเรามีห้าตอนนี้ dark oak ปลูกข้างล่างก็ได้นั่นแหละนะฮะใช่ไหมปลูกด้านล่างได้ไปหนึ่งนะระวังดินตรงนี้ได้ไหมอ่าตรงนี้ได้
ได้แต่ต้องเอาดินมาปูสวย
ใช่ปูขึ้นปูขึ้นปูขึ้นเลยเอาเอาดินไปปูขึ้นเชิบเชิบโอ้ตรงนี้ไม่สวยครับทุกคนครับวางงี้วางงี้สวยฮะสวยงามสวยงามสวยงามใครเล่นผมใครชอบใครชอบเห็นผมเล่นชีวิตรอดก็สามารถคอมเมนต์ได้นะผมชอบไปเล่นชีวิตรอดมากเลยสนุกดีเรา
ๆเอออ่ะพี่แซมปลูกดินสิ
ปลาพี่ไม่มีเป็นหนึ่งนะปลูกดินพี่อยากปลูกขึ้นนะเพราะว่าพี่กลัวเวลาเราขุดดินแล้วดินมันตกแต่ว่าแปลว่าเอาชีวิตรอดเนี้ยไมครับไอ้สกายบล็อกเนี้ยเราไม่ต้องกลัวดินหมดเลยนะเพราะว่าดินเยอะมากเลยเห็นปะมีเต็มไปหมดเลยไหมทุกเกาะจะมีดิน
ใช่มีอ๋อจะ
ใช่แล้วก็ทุกเกาะทุกเกาะจะมีดินนะทุกคนครับ dark oak มันเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากทุกคนครับต้องอะไรตกไปเลยข้างล่างเมื่อกี้วัวแน่นอนชัวร์
อ้าวนั่น
ชัวร์ปั๊บ
เหรอ
ใช่แล้วเมื่อกี้วัวตกมาวางงี้เชิบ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 
นึกว่า
เพราะว่าเราก็ต้องไม่ต้องเสียดายดินมากนะครับ skyblock นี้
ไม้ที่น้องขุดมันตก
skyblock นี้มันไม่ใช่ skyblock ธรรมดารู้ไหมพี่ปายังไงเพราะ skyblock เนี่ยมีเกาะต่างๆที่เราไม่รู้อีกเยอะเลยนะฮะแบบตัวอื่นม็อบอื่นเต็มเลยฮะเราต้องเราต้องไปผจญภัยอีกนะฮะ
ไง เหมือนเขาปิดบังอ่ะ
ใช่แล้วเขากำลังปิดบังความลับใช่แล้วครับทำเขาทำให้เขาเขาไม่ให้เรานี่ไงมองมองเห็น map ทุกเกาะเพราะว่าเขาอยากให้เราไปผจญภัยเว้ยทุกคนนะมันเป็นอย่างนี้
บอกไม่ให้ดูนะเขิน
เออไม่ให้ดูปิดบังนะอะไรเงี้ยนะเออวางอัด dark oak ไปอันหนึ่งตรงนี้อันหนึ่งตรงนี้อ่ะวางตรงนี้ทุกคนครับ
อ่ะแล้วพี่แซมอ่ะ
นี่หมดละอะไรเราจะปลูกเหรอปลูกได้นะฮะลองลองหาดูเฮ้ยเดี๋ยวพี่อยากย้ายตรงนี้ทุกคนนี่เอาตรงนี้ออกแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็อ่ะเอาไว้ตรงนี้อ่ะปาไปเท่าไหร่แม่หนึ่งมาวางตรงนี้หน่อยนี่ผมจะมาวางวางห่างกัน
เนี่ยน้องให้ไปแล้ว อ๋อ อืมน้องให้ไปแล้วอ่ะอันเดียว
เออวางละผมอยากมันห่างกันนะครับไม่ใช่อะไรนะเพราะผมกลัวว่ามันติดกันเกินไปเดี๋ยวเพราะว่า dark oak มันต้นใหญ่ทุกคนดูต้นมันดิต้นมันเริ่มเทิมนะฮะดูถ้ามันโตขึ้นมาก็ทำต้นไม้ได้
แซมดินอยู่ในตัวน้องอยู่ยี่สิบแปดนะ
พี่มีอีกห้าพี่ใส่ไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวบ้านเราต้องขาดถ่านนะครับทุกคนเอาถ่านมานี่เอาถ่านมา
อาถ่านอยู่ในนี่
นี่พี่เอามาแล้วนี่เอาปักไฟนิดนึงนะฮะปักไฟกลางทางพี่เดี๋ยวพี่เอาไปปักไฟก่อนนู้นแล้วกันนะพี่กลัวว่าฝั่ง
มันจะมา
ใช่ซอมบี้เกิดนะครับไม่ใช่อะไรออกวางไปอันนึงทำไม sapling drop ไม่หมดอ่ะมันยังไม้มันอ๋อมันเพิ่งตัดปลาเพิ่งตัดเหรอตัวนี้
ตัดตัด
อ๋อตอนแรกพี่นึกว่ามันไม่โตเลยคือเพิ่งตัดใช่ไหมตกใจนึกว่าไม่โตเลยนะฮะอันนี้ผมปรับ
ตัดค่ะ
render distance หกสิบสี่ทุกคนครับเยอะมากเลยนะหกสิบสี่เนี่ยแต่ว่าคิดดูครับทุกคนมันมันยังมองไม่เห็นนะเพราะว่ามันต้องการ achievement เพิ่มนะผมจะลองลองขยับไปเกาะข้างๆดูไหม
อ้า ตกจมได้
อ้าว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 ปลาตกอ้าวอ้าวทุกคนนะดูดิพี่ปลาตกครับดีนะถ้าปรับของไม่ตกนะไม่งั้นตายนะเนี่ยใช่ไหม
สะดุดอะสะดุดก้อนหินใช่ของไม่ตกค่ะ
ของของไม่ตกใช่ไหมเออดีเอ้ยต้นไม้โตตัวหน้าตาตกใจหมดเลยพี่ปาจัดการเลยฮะขุดต้นไม้ฮะแผนกพี่ปาขุดต้นไม้เหมือนเดิมเลยแผนกเดิมนะฮะพี่ปาเนี่ยขุดต้นไม้ขุดต้นไม้ก่อนเอาหินมาปาหินมาพี่หน่อยพี่ปาหินมาเลยเอาหินมาเอาหินมาเอ้ยเอาแล้วลงแล้วลงน้ำหมดเลยเอา
เราต้องการหินนะ มีหิน
แล้วลงไปโคตรไกลเลย
ไปเก็บออเดอร์
ปา มันลงไปนอกโลกแล้วเดี๋ยวนะแล้วพี่จะเก็บยังไงฮะ
ไม่หรอกพี่ก็ลงไปดิน้ำมันลงมา
ไม่ลงมันลงโวมันไปไกลแล้วโอ้จะลงยังไงฮะ
<laughs> เฮ้ยเวอร์ชันใหม่น้ำมันลอยขึ้น
ละละเอาเอาผมตกมาอีกแล้ว
เอ้ยของมันลอยขึ้น
มี redstone ด้วยข้างล่างเมื่อกี้เห็นแบบคือว่าเหมือนเราเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ดีนะคุณครับเปิดมาก็แบบเจอหลายๆเกาะนะตอนนี้นะเฮ้ยได้ได้
ใช่แล้วอ่ะ
oak ตาโอ๊กอีกแล้วไอ้ sapling sapling เต็มเลยฮะมาครับทุกคนครับไปข้างบนต่อมาเชิบเชิบตรงนี้ผมกลัวมากเลยผมกลัวตกว่ะกดไว้ตรงนี้นึงโอเคเรียบร้อยฮะผมขอลองเดินไปนิดนึงนะตรงนั้นมีโจรด้วยเห็นไหมทุกคนครับข้างล่างนะฮะมันมองเห็นเราหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ่า อ๋อ อ่าเหล่าพี่แซมนะ
เฮ้ยพี่ไม่ใช่โจรนะกี้พี่ไม่ใช่โจรครับผมเฮ้ยนี่ทุกคนครับอยากเห็นเกาะข้างหน้านิดนึงอ่ะ
พวกพี่แซม
spoil ได้ไหมขอนิดนึงขอนิดเดียวเกาะนี้มีเอ้ยตัวปลาเกาะนี้มีต้นไม้อะไรอ่ะต้นไม้สีส้มเหรอเกาะนี้เป็นต้นไม้สีส้มพี่ปลาพี่เจอต้นไม้สีส้มด้วย
เอ้าเผลอตก ฮะต้นไม้สีส้มเหรอ
ใช่แล้วมันเป็น sapling ดอกต้นไม้ตรงนี้เช
อ๋อสปริงเหรอ
ใช่แล้วรู้สึกจะเป็น sapling ดอกต้นไม้สีส้มนะฮะทุกคนมีขยายเกาะเพิ่มอีกไหมอ่ะมีขยายไหมฮะอยากเห็นเกาะข้างๆอ่ะมีไหมมีเกาะอีกไหมมีเกาะไหมไม่มีฮะเราต้องเอาชีวิตรอดเรื่อยๆนะรู้สึกใช่ไหมไม่มีแล้วใช่ไหม
แซมขุดลำบากอะ
เฮ้ยปลาต้นตรงนี้มีเนี่ยมีตรงนี้มีลาวาเพิ่มนะตรงนี้เราสามารถทำที่ขุดได้หลายอันเลยนี่ไงขยายแล้วเฮ้ยตรงนั้นมีโจรนะทุกคนครับเห็นโจรร่วงไหมฮะปลาเกาะต่อไปเป็นเกาะ guardian มีเกาะนกแก้วมีเสือมีเออมีมีแมวมีเพชรตรงนู้นมีวิหารด้วยทุกคนครับเต็มหมดเลยพี่อยากได้เกาะพี่อยากเจอเกาะ
ไม่อยากไปอ่ะ ว้าว
Nether มากเลยทุกคนเอาเป็นว่าเราขยายเกาะเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ใครชอบ
เฮ้ยดูก่อน
นี่เดี๋ยวไปดูไปดูวิ่งไปดูเห็นปะ
อ๋อ
เห็นปะเกาะเต็มเลยเห็นปะเกาะ
เห็นละ
guardian นะฮะเกาะนั้นน่าจะมีสิ่งลับนะเราค่อยไปเจอภัย อี พี อื่นแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องไซโคลาเฟลใต้คลิปด้วยกันนะครับเจอใหม่ อี พี หน้าครั้งหน้าอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับเอาชีวิตรอดสกายวอลสามารถคอมเมนต์ได้แล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผม
สกายว อะไรสกายบล็อก
เอ่อ สกายบ็อกดิสกายบอลนั่นมันแอปเปิลเฮ้ยเฮ้ยเออพี่ตายแล้วโอ้ยพี่ตกอ่ะ มาพี่ตกไปแล้ว มาพี่ตกไปแล้ว
อะไร
พี่ตกแล้วพี่ตกแล้ววายพี่พี่ตกวายวายวายอยู่นี่วายวายวายดูดิวายอยู่นี่วายวายวาย
เนี่ย
บ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายวู้บ๊ายบายน้องหมูน้องหมูบ๊ายบาย